เดี๋ยววันนี้เรา มา backtest นะครับคู่เงิน GJ นะครับเพราะว่าคู่เงิน GJ เนี่ยถือว่าเป็น คู่ที่ทำกำไรนะครับพอสมควรเลยเพราะว่าในส่วนของ กรอบราคานะครับวิ่งวันหนึ่งก็พันกว่าจุดนะครับถือว่าทำกำไรได้ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะคู่ไหนที่มี G นะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังก็แล้วแต่นะครับแต่เป็นคู่หลักคู่รองอันนี้มีผลหมดนะครับ เดี๋ยวมาลองดู คู่นี้นะครับในเรื่องของสัญญาณนะครับการเทรด ว่าสัญญาณเนี่ย จะฟ้องขึ้นมาแบบไหนบ้างนะเพื่อให้เราจับจุดในการออกออเดอร์นะครับที่ถูกต้อง เนี่ยวิ่งแรงนะอันนี้ time frame H1 นะครับวิ่งแรงมาก 2,000 กว่าจุดถือว่าแรงนะฮะ ยาวเลย จุดฟ้าๆนี่คือจุดที่สัญญาณนะฮะสัญญาณ กรณีที่มี volume นะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงนะฮะตัวนี้จะมีสัญญาณทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีสัญญาณกรณีที่ ท่านใดที่ชอบเทรดสั้นนะฮะเก็บสั้นๆตัวนี้ก็จะมีสัญญาณบอก นะครับ เที่กับเทียนไว
มึงไม่จานเลย
โทรเขาโทรมากวนนี่อย่างเธอเขาโทรหาด้วยเนี่ย
มันเหงาหรอ
เหงาเขาอยู่พี่ดิเหงาอ่ะ มาพี่เหรอ แค่กี่ดังมารอแล้วก็ทำทาง รอจนเบิดอ่ะ รอจนเบิดเลยกับ
อีหยัง
อ๋อเหรอ
มึงเหงาเลย
อ๋อ สิถามมึง สิถามมึง ว่าจะกูยืดผมบอ
ยืดน้ำไผ่
อัน ไอ
กูเปิดลำโพง ชมพู่ก็อยู่นี่
แม่จะ แม่แม่ต้องปีอยู่บ้านแม่ต้องปี
อ่ะผู้ใดมายืดให้
อีก อีก คนอยู่อันหนึ่งมาหยุดยืดให้แม่ต้องปีแล้วนี้อีกำไรคนไม่ยืนมือนี้นะ
อืม
อืมมันตัดผมทรงบอกยืดบางอย่างสวยเลย
บ่ทันมีตังค์อ่ะ
กูก็ไปนั่งคุยกับเปิดคนสวยอยู่นะ
มึงคือบ่ไปมึงคือบ่ให้เราตัดให้
แต่ว่ากูเบิ่งเหมือน แม่ต้องปีคนยืนมาแล้วผมมันถอดมันเป็นว่าตรงกันได้ปะ
เหรอ สู้ป้าเตือนบ่ได้
กูก็เตือนแต่ว่ากูเบิ่งตามเขาที่กูเบิ่ง แต่ว่าคนเก็บได้แล้วตรงเขาเบิ่งว่าจับ
เนี่ย อืม
อันเขาตัดผมทรงของเก๋มันตอนเป็นผู้สาวสักหน่อยกูว่าพ่อใหญ่ปล่อยเจ้าอย่าพากูยาวเลยว่ะ ที่กำไรไม่เป็นตัวแต่ถ้าเราตัดสวยๆบ้างเนาะ
อืม ให้รักกันบ่
เพราะว่าพี่รัฐมันที่เพราะว่าพี่รัฐมันก็ไปยิบจมูกยิบหยางมา
อืม
หน้าตาแล้วก็เต่งถึงก็อย่างแรก
เออ
วันนี้พี่กำไรประกาศมันเกิดที่ไปเฮ็ด อีกบัวถอดคนละ
<laughs>
เออ ว่าปีแก่อยู่สวยเราคิดถึงเราจะแก่แต่เราก็ต้องดูดีไว้ก่อน แต่งไปเถอะใช่ไหม เอาชมรมนักเต้นบอกว่าพากันไปหาเต้นที่ร้านมาสิล่ะ เขาจีมีครูคนใหม่มาสอนไง
มึงเหงา มึงเหงาติ
บอกจิมมาบอกฟังว่าอยากเรียนของบอ
บ่
กูไม่ได้เหงาหรอกกูเรียนมึง กูมาแล้ว
เอามื้อนี้ซักผ้าเฮ็ดงานบ้านมื้อวานบ่ได้เฮ็ดงานบ้านดอกมื้อวานบ่เฮ็ดหยัง กระถูบ้านมื้อนี้ก็ซักผ้า ซักผ้าปูที่นอนกวาดบ้าน เฮ็ดกับข้าว บอกมันเฮ็ดโดนัทให้กินมันว่าขี้เกียจมันว่า อืม เขาบ่เฮ็ดดอก
ไม่ทำขี้เกียจ
เขาว่าไม่ทำขี้เกียจเขาว่า
อย่าให้ชิโร่กัดเลย
อืม
นี่มา
เขาบ่เฮ็ด มึงกินข้าวแล้วติ มึงหาหัวงอกกูหมดแล้วติ
นี่ทำไมเธอมีเรื่อง ไหนวันนี้ทำไมแต่งตัวสวยจังเลย
เขาบ่เฮ็ด
ครับนะครับ
เขาบ่เฮ็ด อืม
อืม ถูกออกมาครับ ถูกมันพอถูเงี้ยมันนอนเลย
คือกูสิดังพูด
เออขี้เดียดมัน
ทำนี่แหละ
เอาไอ้นั่นอีก
นี่สี่อยู่สี่คนขาไกลกันบ่มีหม้องวัดให้ย่าง <laughs> เออ เออแมว เออแมวเรียน ทำบิดทำเดี่ยวอยู่
โอ๊ยทำไมลงแรงจังวะ เออเออเดินเหยียบเลยชิโร่เดินเหยียบเดินเหยียบ เดินไปเลยเดินเหยียบไปเลยเหยียบไปเรื่อย
อะไรของพ่อวะ
หมดแล้ว
เฮ้ย อะไรของเธอน่ะชิโร่ กินฝุ่นอีกแล้ว ชีวิตมันอดอยากขนาดนี้เลยเหรอชิโร่
เป็นชุดเก๋ให้เรานิ้ว
มันคุณกินที่ดังอยู่ปี
อุ๊ย
<laughs>
ถอดเสื้อแล้วไงเพื่อนหนูบอกว่า พี่ท้องแล้วไม่เอา
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบจะออกจากงานไหมคะ
ว่า ถอดเสื้อแล้วไงเพื่อนหนูบอกว่าพี่ท้องแล้วไม่เอาไหม มันก็เลยบอกว่ามันจะถอดอีก
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ยินดีค่ะมาเที่ยว
เธอพี่คนนี้โคตรเท่เลยค่ะเขาจะเป็น กระเป๋าจากหลังก็แต่งมาดีเอลดีจ้าใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ถ้าเราเผื่อเราใส่เยอะมากเราก็สามารถ รุ่นนี้เราแนะนำแบบนะคะเพราะว่ามันลูกค้าค่ะ
นี่แหละค่ะอีตัวสร้างเรื่องให้ฉันสร้างความเวทนาที่เหี้ย
<laughs>
ครับก็จะเป็นข้อมูลเดี๋ยวขอดูในส่วนของ ผลลัพธ์นิดนึงนะครับ Report ถ้าเป็นคู่เงินนะครับผลรวมก็คือชนะนะครับ ชนะแม้จะชนะไม่กี่เหรียญก็ถือว่าชนะนะครับเพราะว่า คือเรา เข้าออเดอร์เนี่ยเราเทรนแค่เรา backtest แค่ประมาณเดือนกว่านะฮะ ถ้าเป็นระยะยาวนะครับก็คือเข้าตาม indicator นะครับว่าจะเป็นแนวรับแนวต้านนะครับโอกาสที่จะ win rate อย่างที่ผมบอกสูงมากนะครับ โอเคนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฝากติดตามนะครับในช่องด้วยนะครับก็จะมีคลิปดีๆนะครับ ผ่านช่องนะครับของเรา เพื่อจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของการเทรดนะครับที่ถูกต้องและสามารถเลียนแบบทำตามได้นะครับ ก็เจอกันคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ
นาราเขียนบ้างแล้วนารา